Mitsubishi Attrage เครื่องยนต์ 1.2 GLX ได้รถปี 2020 เกียร์ออโต้คันนี้ ค่าตัวอยู่เพียงแค่ 295,000 บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสู่ SP Center Car นะคะ วันนี้สู่ก็มาพร้อมกับรถ Eco Car ขนาดเล็กนะคะ จะบอกว่ารถคันนี้ได้รถปี 2020 ที่สำคัญคันนี้เป็นรถบ้าน ภาระค่าตัวอยู่เพียงแค่ 295,000 บาทเท่านั้น จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่ 5 ใบเทา เดี๋ยวสู่พาไปชมในส่วนของสภาพรถสวยๆ ที่อยู่ด้านหลังของสุแต่ก่อนที่จะไปชมรถนะคะ สุขอฝาก location ที่จะเข้ามาดูตัวน้องก่อนนะคะ ตั้งอยู่ที่ SP Center Car สาขา 2 เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาไม่ถูก ขอ location จิ้มลิงก์ทักเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของรถคันนี้นะคะ คันนี้เป็นรถ Eco Car ขนาดเล็กที่จะบอกว่าภาระค่าตัวน่ารักน่ารักนะคะ ได้ในส่วนของสีดำ และที่สำคัญมาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector มีในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อย กระจังหน้าด้านหน้าจะได้เป็นในส่วนของสีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ มีสัญลักษณ์ของ Mitsubishi ด้านหน้า คันนี้ยังได้ในส่วนของสเกิร์ตด้วยนะคะ สวยๆเลย ด้านข้างได้ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มรถทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กขอบ 15 ตัดกับสีของตัวน้องเลยนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มือจับเป็นโครเมียม ภายในสะอาดสะอ้านเลยนะคะ ได้ในส่วนของเบาะผ้าคอนโซลหน้ากว้างๆนะคะ เลขไมล์คันนี้แตะถนนไปเพียงแค่ 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง หน้าจอทัชสกรีน แอร์อนาล็อกนะคะ นี่สวยๆเลยด้านท้ายนะคะ จะบอกว่าคันนี้ไม่รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกระจกยังเป็นในส่วนของโลโก้เดิมของมิตซูติดมากับตัวน้องเลยนะคะ ในส่วนของที่นั่งฝั่งผู้โดยสารก็ถือว่ากว้างๆเลยนั่งได้เขาไม่ชิดหัวไม่ชนแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านท้ายยังได้ในส่วนของไฟท้ายแบบฮาโลเจน ไฟทับทิมคู่ รุ่น Attrage ชัดเจนนะคะ มีในส่วนของสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ ที่สำคัญคันนี้ติดในส่วนของกล้อง เพื่อเพิ่มในเรื่องของการถอยการมองด้านหลังมาให้อีกนะคะโอ้คันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆ ผ่อนค่างวดเพียงแค่ 5 ใบเทาเท่านั้นเองนะคะ ให้ดูในส่วนของเลขไมล์ย้ำอีกครั้งค่ะ คันนี้เลขไมล์แตะถนนไปเพียงแค่ 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านไหนสนใจนะ จองจัดไฟแนนซ์เพียงแค่ 1 ใบเทาเท่านั้นค่ะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านทั่วไทยเลย ในส่วนที่สำคัญที่สุดคือ มีบริการดูแลหลังการขายให้ 2 ปี 20,000 กว่ากิโล แต่ก่อนที่นะคะจะพาไปจบในส่วนของรถคันนี้พาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันอีกครั้งค่ะ นี่มาต่อกันที่ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ใครที่สนใจคันนี้ไม่ควรพลาดเลย ห้องเครื่องนะคะ จะบอกว่าคันนี้ได้รถบ้านปี 2020 สภาพสวยเดิมน็อตทุกจุดไม่มีขยับเลยนะคะ ฉนวนกันความร้อนนี่ถือว่ายังสวยสะอาดไม่มีหย่อนยานเลยนะคะ ใครได้ไปคันนี้นะ ผ่อนค่างวดเบาๆ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง สนใจ Mitsubishi Attrage เครื่องยนต์ 1.2 GLX ได้รถปี 2020 เกียร์ออโต้คันนี้ ทักหรือโทรเข้ามาหากันที่ SP สาขาของแบงค์นะคะ